สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่169นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านอักษรนำด้วยกันนะคะอักษรนำถ้าบางหนังสือบางเล่มนะคะอาจจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ คำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะเช่น เหมือนอักษรคำที่มีหอนำเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะไป เรียนอย่างจริงจังก็คือตอนป.2 นะคะแต่ตอนป.1 ก็ให้พอได้รู้จักกันบ้างนะคะ และอันนี้เช่นกันนะคะอักษรนำเนาะคำที่มี พยัญชนะต้น2ตัวเช่นกันนะคะมีนำอะไรบ้างอันก่อนคือหอนำหอนำหน้าเนาะแต่นี้ตัวอื่นเช่นขอไข่นำชอชิงนำทอถุงนำ นะคะนำตัวอะไรนั้นมาดูกันนะคะขอไข่นำนอเนนขอไข่นำนอหนู ขอไข่นำมอม้าขอไข่นำยอยักษ์ชอชิงนำงองูชอชิงนำ นอหนูชอชิงนำลอลิงชอชิงนำวอแหวน ทอถุงนำนอหนูทอถุงนำมอม้าทอถุงนำลอลิง ทอถุง นำวอแหวน เมื่อเจอคำพวกนี้นะคะให้ ออกเสียงอักษรตัวหน้าเป็นเสียงสระอะแต่ออกอะกึ่งเสียงนะคะกึ่งก็คือเลยครึ่งไปนิดนึงนะคะเราไม่ต้องออกเต็มเสียงว่าขะอย่างนี้ไม่เอานะขนมขนมขนม ขนมออกแค่กึ่งเสียง และก็ให้ออกเสียงตัวหลังน่ะเป็นเสียงวรรณยุกต์ตามตัวหน้าเลย วรรณยุกต์ก็คือเอกโทตี จัตวานะคะเสียงออกเสียงตามนั้นไปเลยนะคะตามตัวหน้าเลย มาหัดอ่านให้คล่องก่อนจะหัดอ่านให้คล่องเดี๋ยวมาดูทีละคำก่อนนะคะ คำแรกขอนำนอนะคะขอกับนอเป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเลยนะคะดูตำแหน่งของการวางพยัญชนะก่อนเนาะมอม้าเป็นตัวสะกดเขียนว่าขนม เขียนว่าขนม อ่านว่าขนมเหมือนมีหอนำเหมือนกันเนาะ เขียนขนมอ่านว่าขนมขอนอโอมอขนมถ้าจะสะกดเนาะขอนอโอมอขนม เด็กๆอ่านตามนะคะขอนอโอมอขนม ขอนออุนอขนุน ขอนออุนอขนุน เขียนขนุน อ่านขนุน เขียนขนุน อ่านขนุน ขอยออะขยะขอยออะขยะ เขียนขยะ อ่านขยะ เขียนขยะ อ่านขยะ ขอยอเอาสระเอานะลูกขอยอเอาเขย่าเขย่าเอกเขย่า ขอยอเอาเขย่า เขย่าเอกเขย่าเขียนว่าเคย่าใช่ไหมลูก เขียนเคย่าอ่านว่าเขย่านะคะ ต่อไป ขอยออะนอขยัน ขอยออะนอขยัน เขียนขยัน อ่านว่าขยัน เขียนขยัน อ่านว่าขยัน ขอยออำ ขยำ ขอยออำขยำ ขยำขยำ ขยำเสร็จกระดาษนะคะ เขียนขยำ อ่านว่าขยำ เขียนขยำ อ่านว่าขยำ ถอลอไอถลาย ถอลอไอถลาย จริงๆแล้วเนาะเราจะมองว่ามันน่าจะเอาสระไอไว้ตรงหน้าลอลิงใช่ไหมลูกไม่ได้นะคะคำนี้ ต้องเอาเวลาเขียนนะคะสระไออยู่หน้าสุดแบบนี้นะคะ เหมือนไถใช่ไหมอ่านว่าถลายนะคะถลายเนาะถลายลงจาก เขาเรียกว่าอะไรนะสไลเดอร์ใช่ไหม ต่อไป ถอลออาถลา ถอลออาถลา เขียนว่าทลา อ่านว่าถลา เขียนว่าทลา อ่านว่าถลา ถอนอโอนอถนนถอนอโอนอถนน เขียนว่า ถนน อ่านว่าถนน เขียนว่าถนน อ่านว่าถนน ถอลออกอถลอก ถอลออกอถลอก เขียนว่าทะลอก ใช่ไหมลูก เขียนว่าทะลอกอ่านว่าถลอก เขียนว่าทะลอกอ่านว่าถลอกชอลออามอฉลามชอลออามอฉลาม เขียนว่าฉลาม อ่านว่าฉลาม เขียนว่าฉลามอ่านว่าฉลาม ต่อไปชอลออาดอฉลาดชอลออาดอฉลาด เขียนว่าฉลาด เขียนว่าฉลาดอ่านว่าฉลาด เขียนว่าฉลาดอ่านว่าฉลาด นะ มาดู หน้าที่71นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดให้เด็กๆนั้นเติมคำอักษรนำให้ตรงกับภาพนะคะก็คือ จากภาพเมื่อกี้เนาะที่เราได้ฝึกอ่านนะคะหน้าที่70เนาะเรามาดูอันนี้คือการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปด้านล่างคิดได้เขียนเป็น วงกลม คำที่เป็นอักษรนำในประโยคแต่ละข้อแล้วเขียนลงในช่องว่างด้านขวามืออันนี้คือ คำที่ เขากำหนดนะคะแล้วเรานำมา เอาแต่คำอักษรนำมาเขียนไว้ทางขวามือทางนี้เนาะมาดูข้อแรกนะคะมีตัวอย่างให้แล้ว นกบิน ถลา ถลาเขียนว่าทลาอ่านว่าถลา นกบินถลาลงมาแล้ว นกบินถลาลงมาแล้วเราวงคำว่าถลา แล้วเรานำ อักษรนำคำนี้นะคะมาใส่ไว้ด้านนี้ ข้อที่2ขอซื้อขนม5บาทค่ะ คำว่าค่ะเนาะค่ะค่ะ มีไม้เอกทิมหัวด้วยเนาะขอซื้อขนมเขียนขนมอ่านว่าขนม คำไหนเป็นอักษรนำมาใส่ไว้นะคะวงกลมแล้วก็นำมาใส่ไว้ด้านกรอบสีฟ้านะคะข้อที่3ถนนสายนี้ยาวมาก ถนนสายนี้ยาวมากเขียนถนนอ่านว่าถนน เขียนว่าถนนอ่านว่าถนน ข้อที่4เขาถลายลื่นล้มลง เขาถลายลื่น ล้มลง จำได้ไหมเอ่ยคำว่าถลายเนาะเขียนเหมือนไถใช่ไหมอ่านถลายนะคะข้อที่5แม่นำอาหารมาถวายพระถวายคือมอบให้ต่อเรา เวลาใช้กับคำกับพระภิกษุนะคะจะมี คำที่กำหนดตามนี้นะคะคำว่าถวายเนาะ แม่นำอาหารมาถวายพระ ให้เด็กได้ฝึกทบทวนนะคะเปิดคลิปครูปอยย้อนกลับอีกหนึ่งรอบแล้วฝึกอ่านนะคะ เป็นคำที่ถ้าอ่านบ่อยๆเจอบ่อยๆนะ เด็กๆจะจำได้นะคะและไงก็ได้ฝึกเขียนตามคำบอกกับท่านผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ